มันต้องมีวิธีให้กระเป๋าไม่แบบไม่หายากอีก
เขียนประวัติกันเสร็จยังอ่ะ
ยัง ทำกันบ้าง
ทำกันบ้างหรือเปล่า
การบ้านอะไรหรอ
อ๋อเพลงก่อน ผมสั่งประวัติไม่เสร็จ
การบ้านอะไร
ประวัติไง
ประวัติอะไร
ประวัติส่วนตัว My Map พูดไม่ถูกอีก
อ๋อ อะไรประวัติ
อยากกิน ซูชิ
My Map
อ๋อ โอ้ยเขียนเยอะกว่าของเราอีก
จะดูของพี่มุกซะหน่อยเจ๊แกมาอย่างนี้เว้ย
ไม่
อย่างเงี้ย
เริ่มแบบเขียนแล้วเริ่มแบบลึกไง เริ่มลึกไง
ไม่มีอะไรลึกๆเลยเนี่ย แค่คิดหน่อยคือไม่ออกว่าจะดูหัวข้อ
น่ารักอ่ะ
นอนใครทำเนาะ
น่ารักจริงไม่เคยเห็นจันทำอะไรน่ารักเป็น
เออ
พี่ว่ามีอะไรอีกอะจันมีแค่เนี้ย
แกยืมปากกาฉันไปแกยังไม่คืนเลยนะจันสีแดงอ่ะ
จันเขียนแค่นี้ได้ไหมอ๋ออยู่ที่จันอยู่ที่จันไม่ได้หายเมื่อคืนยังเขียน
ล้อเล่นนั่นแหละหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักจริงอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ชอบลายมือเนี่ย
ไม่ชอบเลย
อ๋อ
ล้อเล่น
หัวข้อใหญ่
อ๋ออะไรไม่ได้ทำเลย
พี่นี่แหละโกรธง่าย
ใช่
เมื่อวานที่เอ็มตบหัวพี่พี่โกรธปะเนี่ย
ไม่
ขอโทษอ่ะแม่งเมื่อวานแบบ ไม่มีใครเห็นใช่ไหมคือตอนแรกอ่ะคือว่าตัวเท่ากันแล้วแบบมองไม่เห็นก็แบบนึกว่าแบบเพื่อนอ่ะหันไป
ทำไม
พี่ภู
อ้าว นิสัยไม่ดีพี่เอม
ไม่ตั้งใจ ถ้าตั้งใจแรงกว่านั้นแล้ว
หืม
รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะจริง
ทำไมปากกาเราเยอะจังเลยอ่ะ
พี่ขโมยของคนอื่นไง
ไม่ใช่อ่ะ
ชัวร์เลยพี่โอ้โหนั่นไงดู
อ๋อ
นั่นไงนั่นไง ไม่ใช่ของคนอื่นคนไกลเลยของเอ็มเลยเนี่ย
ไม่ได้
ใครอีกใครอีก
ของเราเอง
อ๋อ โอเค
เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมฝามันหลุดออกมาอันนึง
เพลงลูกทุ่งเพลงสากล
นั่นไง มีคนไปซ้อมเพลงแล้วไงนั่นไง
เพลง เพลงลูกทุ่งเพลงสากล
เมเมจ้า
สติง
เพลงอะไร
ไปซ้อมอีกห้องก็ได้
เพลงไทยเดิม
ไปละบาย
โอ
อันนี้คือชอบร้องเหรอ
้ เขียนได้เลย ร้องได้เฉยไงเพลงสากลนี่
มีอะไรอีกอ่ะ
ร็อก มาแถวนี้ ชื่อเพลงสากลเพลงเจียง我这样挑门的 เพลงอะไรอะพี่ลูกกรุง ลูกกรุงแต่ก็ร้องได้นะ
โอ้จองห้องในอีกแก
พี่อยากบอกว่านอนในห้องไว้สบายสุด
ตอนตรงไหน
ใช่ไหมตั้งแต่ไปนอนในห้องไว้ใช่ไหม
ห้องไว้
ตรงไหนคือห้องไว้
ห้องไว้ไง
ไปนอนตรงไหนของห้องไว้
นอนตรงไหนก็ได้พี่คือตอนเฝ้าพี่เอมหลับอ่ะคืออยากจะบอกว่า
แต่ที่จริง
มันเหมือนมันไม่หนาวแล้วนอนแต่นอนประมาณ15-20 นาทีตื่นมาเขาสดใสเลยทุกรอบมีความสุข
แต่ที่จริงเวลาเขาเขียนอะไรเขาเขียนเป็นเส้นแตกๆไปเลยเหมือนที่พี่เขาพาทำมันถึงจะแบบ ไม่ได้แบบเขียนเหมือนตอนเวลาทำส่งอาจารย์อะสวยๆอะ เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้ได้ไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้เขียนเป็นเส้นไงเขาเขียนเป็นเส้นแล้วเขาว่ามันไม่เขาเขียนไม่สวย ก็เลยทำให้ไม่สวย
แตก
ใจเขาทำ
ของฉันที่รักเธอ
ขีดแล้วนอน
แตกออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนที่แบบพาทำอ่ะ
แต่มันก็จะไม่ค่อยสวยไง
ใช่
เดี๋ยวเขียนนี้ต่อก่อนแป๊บเมื่อคืนกำลังเขียนเลยไม่ใช้ลมไฟดับคือ ขอบคุณค่ะเก็บ ก็มีน้อง ลองให้ตรงกูไม่ใช้ลม เมื่อวานเนาะ โอ้ อะไรคะ
ที่ฉันมี โอ้ย
ไม่เอามาทำเหรอ
แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เหลืออีกนิดเดียวเหลือแบบถ้าใส่ผ้าเหลือ เสร็จแล้วนะ จะ ไม่ออกกำลัง ต้องฟริวต้องฟริว ก่อน เดี๋ยวหลับ
อืม อืม อืม
แม็กหน้าแล้วพี่
หืม
อ่านหน้าละ
หืม
อ่านถึงหน้าแล้ว
72
ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บยามน้ำค้างกลางไฟ มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฟัง
ยิ้มแม่
ให้คนอย่างฉัน ถึงบ้านทุกลมหายใจ
ของใคร จะหวานจับใจ เมื่อรอยยิ้มแม่
ไม่ช้า จะคืนกลับไป ด้วยหัวใจ ไม่คิดพันแปร ที่ใดกันเล่า จะสุขจริงแท้ จะพ่ายจะแพ้คงมีรักแม่ ปลอบใจ จะพ่ายจะแพ้คงมียิ้มแม่ ปลอบใจ
อะไรนะ
คนดูมีตกแต่ง
ของจันไม่มีนะของจันเฉยๆเลยนะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ และเติมเต็มสิ่งดีๆ ทุกวันนี้
ใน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  กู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 
กูกูกู